สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผม ดีเจคิดบวก และรายการที่จะทำให้ทุกชั่วโมงการทำงานของคุณมีความสุขมากขึ้นที่นี่ เสียงสุขใจครับ
และน้ำสุขใจเองค่ะ พี่ๆวัยทำงานคนไหนที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตวนเวียนอยู่แค่หน้าจอคอมกับกองเอกสารบ้างคะ เคยแอบฝันอยากจะโยนทุกอย่างทิ้ง แล้วหนีไปทำตามความฝันแปลกๆของตัวเองไหมคะ
เออ เชื่อว่าหลายคนคงเคยคิดนะครับ ความฝันที่ว่าอาจจะไม่ใช่การเปิดคาเฟ่ริมทะเลเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่เฉพาะทางมากๆ จนคนรอบข้างต้องเกาหัวสงสัย วันนี้เรามีเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับ เขาคือพี่เอก นักบัญชีผู้เคร่งขรึม ที่ตัดสินใจพลิกชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
และเส้นทางที่พี่เอกเลือกเดินนั้น บอกเลยว่าทั้งเงียบ และต้องใช้สมาธิสูงมากนะคะ แต่ไม่ใช่การทำบัญชีนะคะ เขาตัดสินใจหนีไปเป็น ASMRtist หรือนักสร้างเสียงกระซิบให้คนฟังแล้วผ่อนคลายยังไงล่ะคะ
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในบ่ายวันศุกร์สิ้นเดือน พี่เอก นักบัญชีอาวุโส ผู้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเลขและ deadline กำลังจมอยู่ใต้กองใบกำกับภาษีที่สูงท่วมหัว แสงจากจอคอมพิวเตอร์สะท้อนแว่นตาหนาเตอะของเขา ในขณะที่เสียงเดียวในห้องคือเสียงกดเครื่องคิดเลขที่ดัง ติดติดติดอย่างไม่หยุดหย่อน ในหัวของพี่เอกตอนนั้น มีแต่คำว่า เดบิต เครดิต ภาษีซื้อ ภาษีขาย วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง จู่ๆ พี่จ๋าภรรยาของเขาก็ส่งไลน์เข้ามาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มันเป็นคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่กำลังฮิตในเน็ต หญิงสาวคนหนึ่งกำลังใช้ปลายนิ้วเคาะเบาๆบนร่องไม้ พร้อมกับเสียงกระซิบที่นุ่มนวลว่า หลับฝันดีนะคะ วันนี้คุณเก่งมากแล้ว ทันทีที่ได้ยิน พี่เอกรู้สึกเหมือนมีสายลมเย็นๆ พัดผ่านกลางสมองที่กำลังร้อนระอุ
และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายค่ะ พี่เอกปิดคอมพิวเตอร์เสียงดังปึ๊ก เขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ประกาศก้องกับกองเอกสารว่า
พอแล้ว ชีวิตที่เต็มไปด้วยตัวเลขมันโหดร้ายเกินไป ต่อจากนี้ไป ฉันจะเป็นผู้มอบความสงบสุขให้แก่ชาวโลก ฉันจะเป็น ASMRtist ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
<laughs> คืนนั้นพี่เอกกลับบ้านด้วยแววตามุ่งมั่น เขาประกาศความฝันใหม่ให้พี่จ๋าฟัง พี่จ๋าที่กำลังดูซีรีส์เกาหลีอยู่ ถึงกับกดหยุด แล้วหันมามองสามีด้วยสายตาว่างเปล่า ก่อนจะถามกลับไปว่า
อะไรนะ พี่ A A S M อะไรนะ ที่เขาทำเสียงแปลกๆ ใส่ไมค์น่ะเหรอ พี่จะไหวแน่นะ
แต่ความมุ่งมั่นของพี่เอกไม่ได้ลดลงเลยค่ะ เขาเปลี่ยนห้องเก็บของให้เป็นสตูดิโอจำเป็น ติดตั้งไมโครโฟนราคาประหยัดที่ซื้อมาจากร้านออนไลน์ พร้อมกับรวบรวมอุปกรณ์สร้างเสียงชุดแรกของเขา ซึ่งประกอบด้วย ที่เย็บกระดาษ ที่เจาะรูกระดาษ คลิปหนีบกระดาษสารพัดสี และเครื่องคิดเลขคู่ใจค่ะ
ไลฟ์แรกของช่องเสียงกระซิบฉบับนักบัญชีจึงได้เริ่มต้นขึ้น พี่เอกปรากฏตัวหน้ากล้องด้วยชุดนอนลายสกอต เขาหยิบที่เย็บกระดาษขึ้นมาใกล้ๆไมค์แล้ว แกร็บ
เสียงเย็บกระดาษดังลั่นสะท้อนในไมค์คนดูที่หลงเข้ามาสามคนพิมพ์คอมเมนต์ว่า นี่มันเสียงทรมานรูหูชัดๆ ตกใจหมด นึกว่าใครทำปืนลั่น พี่เอกหน้าเสียไปเล็กน้อย แต่ยังไม่ยอมแพ้
เขาเปลี่ยนไปหยิบที่เจาะรูกระดาษขึ้นมา แล้วบรรจงกดลงไปบนกระดาษหนึ่งแผ่น จึ๊ก เสียงแหลมที่ไม่ชวนผ่อนคลายเลยแม้แต่น้อยก็ตามออกมา คอมเมนต์เริ่มไหล พี่ครับ นี่คือ A S M R หรือเสียงประกอบหนังสยองขวัญครับ
พี่เอกเริ่มท้อค่ะ เขาตัดสินใจเปลี่ยนแนวมาเป็นการกระซิบ เขาพยายามเลียนแบบคลิปที่เคยดู แต่ด้วยความที่เป็นคนพูดจาโผงผางมาตลอดชีวิต เสียงกระซิบของเขาจึงออกมาเหมือน
สวัสดี ทุกทุกท่าน วันนี้เราจะมาคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มกัน คนดูพิมพ์กลับมาทันทีว่า เหมือนโดนเจ้าหนี้ทวงเงินเลยขี้ จะหลับกลายเป็นฝันร้ายแทน
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ช่องของพี่เอกมีผู้ติดตาม ห้า คน ซึ่ง สาม คนนั้นคือ พี่จ๋า น้องเมีย และแม่ยายของเขาเองค่ะ พี่เอกเริ่มรู้สึกว่าความฝันของเขามันช่างห่างไกลความจริงเหลือเกิน เขานั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่ในสตูดิโอจำเป็นของเขา
ในขณะที่เขากำลังจะเก็บของ เจ้าส้มฉุน แมวอ้วนประจำบ้านก็เดินเข้ามาคลอเคลีย แล้วกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะ มันดันกล่องคลิปหนีบกระดาษตกพื้น
เสียงซ่า ของคลิปหนีบกระดาษที่กระจายตัวมันฟังดูนุ่มนวลและน่าพอใจอย่างน่าแปลกใจ พี่เอกที่ลืมปิดไลฟ์ถึงกับตาโตเมื่อเห็นคอมเมนต์ไหลเข้ามา เสียงเมื่อกี้คืออะไรครับ ดีมาก ใช่ใช่ขออีกรอบได้ไหมครับ ชอบเสียงแมวด้วย
พี่เอกมองหน้าเจ้าส้มฉุนสลับกับกองคลิปหนีบกระดาษบนพื้น เขาลองใช้มือค่อยๆ กวาดคลิปเหล่านั้นรวมกัน เสียงสู้ซ่าที่เกิดขึ้น มันคือเสียงที่ใช่ มันคือเสียงที่เขาตามหา เขาไม่ได้พยายามจะสร้างเสียง แต่เขาค้นพบเสียงที่ผ่อนคลายจากสิ่งรอบตัว
หลังจากวันนั้น ช่องเสียงกระซิบฉบับนักบัญชีก็เปลี่ยนไปค่ะ พี่เอกเลิกใช้เครื่องคิดเลขกับที่เย็บกระดาษ เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาเสียงในบ้าน เขาไลฟ์เสียงตอนรดน้ำต้นไม้กระบองเพชร เสียงตอนพับผ้าห่มนุ่มๆ เสียงตอนที่เจ้าส้มชุนกำลังเลียขน หรือแม้กระทั่งเสียงตอนที่เขากำลังเปิดหน้ากระดาษบัญชีเก่าๆอย่างช้าๆ
ช่องของเขาไม่ได้โด่งดังเป็นพลุแตก แต่ก็มีผู้ติดตามหลักร้อยที่เป็นแฟนคลับตัวยง พวกเขาคือเพื่อนๆวัยทำงานที่เข้ามาหาความสงบจากการฟังเสียงธรรมดาทุกรอบตัว พี่เอกยังคงเป็นนักบัญชีในตอนกลางวัน แต่ในตอนกลางคืน เขาคือนักบำบัดด้วยเสียง ผู้ค้นพบว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การหนีจากสิ่งที่เป็น แต่อยู่ที่การมองเห็นความสวยงามในสิ่งธรรมดาที่เรามีอยู่แล้ว
และที่สำคัญที่สุด พี่เอกได้รับคอมเมนต์หนึ่งที่เขาเซฟเก็บไว้เลยค่ะ เป็นข้อความจากคุณลุงท่านหนึ่งที่พิมพ์มาว่า ขอบคุณมากนะครับ ลุงนอนไม่ค่อยหลับตั้งแต่เกษียณ พอได้มาฟังเสียงคุณเอก พับผ้า แล้วนึกถึงตอนภรรยาลุงยังอยู่ มันทำให้ลุงหลับสบายขึ้นเยอะเลย
เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง บางครั้งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่การมีคนดูเป็นล้าน แต่คือการที่เราได้เป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้ใครสักคนบนโลกใบนี้ รู้สึกดีขึ้นได้จริงๆ ไม่ว่าสิ่งที่เราทำมันจะดูแปลกในสายตาคนอื่นแค่ไหนก็ตาม
สำหรับพี่ๆวัยทำงานที่กำลังฟังอยู่ น้องสุขใจอยากจะบอกว่า ไม่เป็นไรเลยนะคะ ที่จะมีความฝันเล็กๆ หรือกิจกรรมบำบัดใจแปลกๆของตัวเอง ลองหาเวลาให้มันดูค่ะ ไม่แน่ว่าเสียงกระซิบในแบบฉบับของคุณ อาจจะกำลังรอให้คุณค้นพบอยู่ก็ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ ผมดีเจคิดบวก และน้องสุขใจต้องขอลาไปพร้อมกับเรื่องราวที่น่ารักของพี่เอกแล้วแหละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานและการใช้ชีวิตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ